ถอยไปรับก็ไม่ขึ้น ปล่อยมันอยู่นั่นเนี่ย
เสียใจโดนฝรั่งแย่งแย่งตำแหน่ง ผมอุตส่าห์จะเรียกทหาร ทหารแบบยศต่ำๆมาแบบเข้าเต็นท์กับผมแล้วก็อัพแต้มเฮ้ยจรวดจรวดเขายิงจรวดเขายิงจรวด
อ่า
ชิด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 
ผมอุตส่าห์จะ อัพอัพยศทางอ้อมให้
โอ้ยเขามีจรวดด้วยแหละโคตรสวย
โอ้โห
วู้ฮู
โอ้
้
จะรอดอยู่แล้ว
ตอนแรกแค่ซูซูนี่แบบ
เขาทำอะไรของเขา
ซูสี่ตัวเลยตอนแรกมันแค่ซูสองตัว
เดี๋ยวว่าอีกสักพักเขาโหลดจรวดยิงต่อแน่เลย
ดูทรงน่าใช่ผมว่าเราเข้าบ้านกันดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
เสียงรถมาแล้วทิศอีท
อีส
ดีละดีละดีละ
รถถังรถถังพันสี่พันสี่
เจอ โอ้ my god
แพนสี่มา เอ ที
พัน
การ
เตรียมรับเลย
สี่พัน
ให้
เขาเล่นเอที
สี่ถนนหลักพันสี่ปืนยาว
ใกล้มากใกล้มาก
เอ้ยเดี๋ยวคุณก็ไปจัดการเลยคุณก็เป็น sapper ใช่ไหม
ปืนใหญ่เตรียม
sniper ตายไปเปลี่ยนเป็น เอ ที คุณนี่แหละความหวังเดียวแล้ว
พันสี่เกาะเสริมด้วยกำลังวิ่งมาถนนใหญ่กำลังเข้าธงละ
โอ้โหมันจะพังยังไงล่ะทีเนี้ย
ผมรอรอ
อ่าเรามีแพ็กอยู่มีแพ็กอยู่ไม่ต้องห่วงเรามีแพ็กอยู่ เรามี anti-tank ลองอยู่ไม่ต้องห่วงเรามีคุณก๊อตโอนี้
เหมือนจะเลี้ยวอ่ะ
ที่ช่ำชองเรื่องระเบิดรถถังด้วย
อ้อมอ่ะ
เลี้ยวออกเหรอ
อ้อมขวาไปคุณ
มาอีกแล้ว
เฮ้ยอาร์ตี้ลงว่ะ
ชิบหายแล้ว
จรวดมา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 
เฮ้ยอะไร
ปืนใหญ่ละพังปืนใหญ่ละพัง
จรวดรถ
รถอะไรเรา
อย่างแม่น
อ๋อผมเข้าป่าก่อนละ
ปืนใหญ่พังไป
เข้าเข้าเดี๋ยวความจริงลงทง
เขาถ่ายแต่
ปืนใหญ่พังปืนใหญ่พัง
mark ได้ไหมผมมองไม่เห็นนะมีแต่หมอก
ปืนใหญ่มันอยู่ไอ้รถถังมันอยู่ทางเหนือคุณ แต่ไม่รู้เหมือนกัน มันวิ่งออกถนนใหญ่ไปละ
อ่าผมมีเสียงละ อ่าผมได้ commander ครับเรียบร้อย
คนเริ่มมาแล้ว
สวยเลยแม่นๆนี่แหละ คนเริ่มมา
โอ้ย
อาการ panic นี่แก้ไงฮะหรือว่ารอให้หายอย่างเดียว
อ่าต้องรอให้หายเดี๋ยว
อ่ารอครับรอ
แพ้ panic หรือเลือดลดคุณ
เสียงใกล้มาก
มันจะมีสองอย่างนะ
ไม่ลดครับไม่ลด
ถ้าถ้าหน้าไม่ได้ที่มาถึงหน้ามืดถ้าเกิดถ้าเกิดหน้า
ผมมองไม่เห็นรถถังเลย มีแต่หมอก
เออรถถัง
มืดก็ต้องรอให้มันหายมืดอย่างเดียว
รถถังเรามาแล้วนะ
มาละมาละมาละรถถังมาละ
โอเคผมได้ยินเสียงละ
โอ้ยหลังเข้าหลังเข้า
ประตูเข้าธงแล้ว
รถถังเข้าเข้าหมู่บ้านเล็กมาแล้ว
จัดการให้
ศัตรูบุกจากทางใต้รถถังเออมาจากทางเหนือ
ฝาก ฝากกันแค่คนพอ
ศัตรูบุกจากทางรถถังใช่ไหมครับ
น่าจะ
ทางใต้ทางใต้ทางใต้ศัตรูบุกจากทางใต้
ทางเสา
รถถังเข้าไปในธงแล้วรถถังเข้าไปในธงแล้ว
เอ๊ะ down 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 officer down เอ๊ะหรือว่าแพทย์สนามวะ ระวังนะผมโดนรถถังยิงอะรีบชุบแล้วรีบหนีเลย
มาร์ครถถังให้หน่อยใครก็ได้มาร์ครถถังให้หน่อย
ยิงใหญ่เลยเว้ย
ฟังฟังเสียงก่อนครับฟังเสียง
โอ้เข้าไปตัว
ดาวดาว
ก่อนเลย
mark ยาก mark ยาก กลัวมาก
อย่าอย่า
พัง
เจอ
อย่าเข้า
ยังพังยัง
แล้วเจอแล้ว
ลงนานี้ อย่าเข้าลงนานี้
พังแล้ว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 
เพื่อนระเบิดเพื่อนระเบิดแล้ว
ยัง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 มันยังไม่พังมันยังไม่พัง
ไม่ระเบิดเหรอ
ยังยังยัง
ยัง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  มาแท็กมาแท็กมาแท็กมา
ไอ้ผมติดระเบิดที่ปืนมันละถ้าไม่ผิดพลาดก็
Mark Attack
เฮ้ยมันมัน
จะระเบิดละ เอา
อ่า
ระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
สวยสวย
ไม่น่าเข้าใกล้นะ
มีวิ่งออกไปหลังอยู่ตัวงอ่ะ
ทิศไหนล่ะ ทิศไหนนะ
ยิงไปแล้วไอ้ตัวปืนกลปะ
เอ้ยหลังถังหลังถัง
อ๋อโอเค
ยิงแล้ว
หลังถังตัวนึงตัวนึง
ถ้าปืนกลน่ะยิงไปแล้วถ้าปืนพกไม่เห็น
ดาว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 ตายละตายละ
Nice
ตายละตายละ ตกใจหมดเลย
Area secure เคยเล่นไหม Day Day of Defeat อะเวลายึดธงได้มันจะพูดอย่างเงี้ย
เออ คุณคุณอยู่คุณคุณคุณอยู่ แป๊บผมว่าเราทำแนวป้องกันด้วยกระสอบทรายเพิ่มด้วยแต้มไหนแต้มก็เหลือ ผมด้วยให้ผมตั้งสมาร์ทตั้งวิกเกิดบนหลังคาได้ไหม
มัน ผมคิด ภาพแบบผมคิดแต่เรื่อง super FOB มันตั้งอะไรยาก มันกันยาก
โอ้ยซูเปอร์ฟับไม่น่าไม่น่าได้อะ
ฮันฮัน
คนน้อย
กัน
east
ไม่คุ้ม
ไม่น่าดี
มัน
ฮัน east ฮัน east German east officer ครับเอ่อถือ
มันเปิดกว้าง
เอ็ม พี สี่สิบ
คนน้อยซุปฟอบมันจะไม่ค่อยคุ้มอ่ะ
สองตัวมาสองเอ้ย
แจ้งครับเอ่อทหารเยอรมันหมู่หนึ่งทาง east ครับ
หาไม่เจอฮะอ๋อเห็นแล้วตรงแถวลงนาใช่ไหมฮะ
ครับ
จะอยู่ห่างธงกันเยอะจะอยู่ห่างธงกันเยอะนะเผื่อธงเข้าธงเราถอยไม่ทัน
Sturmgewehr close by
โดนข้างหลังอ่ะ โดนข้าง หลังนั่นเนี่ย
Sturmgewehr east ดาวคุณยิงโดนนะ
คอมมานด์เขาโผล่ตัวมาแล้ว
เอเอ strike เอ่อบาลาดบาลาด incoming
จรวดจรวดจรวด
จะลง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 
ผมเพิ่งเกิดนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขายิงลึกเขายิงลึกเขายิงลึกเขาไม่โดนไม่โดนไม่โดนเขายิงลึกเขายิงลึก
เต็มปึ้ม
โดนใครโดนมาแล้วจังหวะนี้
อ๋อเต้นเสียหายเต้นเสียหายเดี๋ยวเรากลับมาขุดซ่อมก่อนซ่อมก่อน
เฮ้ยซ้ายผมมาซ้ายผมมา
เอ่อ someone need to
ที่นี่
ไอ้แท็กเข้าไอ้แท็กเข้า
repair the fob repair the fob get it up
มาแท็กเป็นคนเข้ามาแท็กเป็นคนเข้าขอย้ำ
มิสเตอร์แดดจิ้มผมหน่อยได้ไหมว่างแล้ว
ไปไปไป repair fob
มาแท็กเป็นคนเข้ามาแท็กเป็นคนเข้าขอย้ำอ๋อผมโดน
ได้ได้
โดนเข้าหลังแล้วนี่
หลังเข้าหลังเข้าตรงไรดี้มีคนเข้า
ตรงฝั่งฟอปอ่ะ อีกฝ่ายมาเข้าทาง
ซ้าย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 เราซ้ายเราคุณคุณใครอยู่กับผมใครอยู่กับผมซ้าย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  left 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 โลโลโลพี่อย่าส่องกล้องมันโดนวิถีกระสุนผม
คนละหมู่หรือเปล่า
ชื่ออะไรมีฝรั่งคนหนึ่งนะผมจะกับฝรั่งให้ดีกว่าไหม ส่งเขาไปอยู่กับชนชาติเดียวกันนะครับ
ไล่ข้าวโพดไล่ข้าวโพดเอ่อ cornfield German in the cornfield
สองกองไม่หยุดเลย
เดี๋ยวเรา repair radio แท็บก่อนนะ
ในธงในธงเราโดนแล้วในธงอ่ะ
โรเจอร์เราจะถอยมาก่อนทุกคนถอยมา
ขุดฟอบขุดฟอบขึ้นได้ไหม
ตรงผมตรงผมตรงผมใช่ผมแกติดตัวเลยติดตัว
ขุดขึ้นเองก็ได้ไหม
ทางด้านเหนือของธงด้านเหนือของธงด้านเหนือของธง
เรา repair radio ด้วยนะ
อ่าดาวละ อุ้ยยังเหลือหนึ่ง
เรียบร้อยกำลังขุดอยู่สักครู่
Officer cover
โอเคเต็นได้แล้วไปเลยไปเลย
เอา squad หนึ่งครับ squad หนึ่ง squad หนึ่งตรงผมเลย
ด้านเหนือของธงอ่ะโดนกันเยอะตอน
โรเจอร์
Fob finish Fob finish
มันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้วมันเริ่มเข้าธงมาแล้ว
squad หนึ่งตรงแถวถนนฮะที่รถที่รถถังเคยอยู่
ทิศไหนนะ North East นะ
อ่าที่ติดรถถังเลยฮะ
โล โลงนามีไอ้ commander
ใช่ใช่ถูกถูก
ตรงตรงตรง
อยู่นะ
sniper sniper ด้านล่าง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 ระวัง
ตายยังตายยัง
ผมผม
Is he dead?
คุณเดินมาระวังระวังด้านล่างระวัง
เอ็ม
ด้านล่างระวังด้านล่างระวัง
ทางเหนือมีวิถีกระสุนมีปืนกล
เฮ้ยรถเข้ามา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 
ไหน ก็
มากันรถเข้ามานะ
สับสับอันนี้ผมเห็นมาพักนึงแล้วไม่มีใครอยู่เลย
โอ้ผมบ่มเครื่องรถถังแล้ว
สวยงาม
ไอ้ผมยิง commander ตายหรือเปล่าเนี่ย ที เอ็ม พี สี่สิบ เนี่ย
เฮ้ยดี
มี command แม่ฝากเขาเขาไม่มี command อะ
commander หมวกเขาจะหล่อๆกว่าหน่อย
สวัสดีครับคุณด็อก คุณแฮมคุณแฮมตอนนี้เราไม่มี command นะโอกาสของคุณมาถึงแล้ว
แม่
ได้เวลาโชว์
คุณคุณแดดคุณทัศน์ทหารเยอรมันหน้าผมสองคน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ถึงเวลาผม ใหญ่ๆโต
โรเจอร์ครับผมยิงตายตัวหนึ่งแล้ว อ๋อผมไม่เห็นตัวหนึ่งผมตาย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งอ้าว
คุณแฮมคุณแฮมตอนนี้คอม commander วางนะที่ commander วางอยู่
โอ้มีสามคน
แท็ก
ๆเขาทำ mortar แล้วยิง smoke ใส่ไม่หยุดเลย
ตรงเห็ด เอ้ยไม่ใช่ตรงเห็ดตรงฟางข้าวอ่ะมีสองมีสองตัว
เดี๋ยวผมชุบให้แล้วกันรอแป๊บ
ตรงนี้เขาน่าจะต้องอ้อม north มาอย่างเดียวแล้วมั้งเนี่ย
มามา
จรวดจรวด
ครับไหม โอ้เราต้องอ้อมไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
เกิดเขาอยู่ไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ่อ
โอ้
east south east นะ
ไม่ไอผมผมจะมาระเบิดรถถังผมไม่ได้มาอ้อม
เอ็ม พี เอ็ม พี สี่สิบ ตะวันออกนะระวังนะ
เออตรงศพผมมันมีเสียง
นอตมาละ
เอ็ม พี สี่สิบ นอนอยู่
เอ้า มันมีรถถังมา
เหมือนมันอ้อมมาแล้วอะครับ
rocket มา ทางวงซ้อมอีกเดี๋ยวผมดื่มน้ำก่อน
North East North East
โอ้ไม่ไหว เดี๋ยวผมไปเมนไปหายาป่านะที่เราสามารถใช้ประโยชน์ให้มาให้พวกคุณด้วยวะ
อืมผมเจอรถเกิดกันละ
สักครู่หนึ่ง
Sniper sniper มี sniper อยู่ ไม่รู้ตรงไหนกันครับคำครับคำครับ
ชิตนั่นใครวะ เออแถวลงนาผมมีคนมานะ ตรงที่ผมแอบอะ โอ้ทหารเยอรมันดันมาทางตะวันออกครับของคุณเอทีอะ
โอ้อีกแล้ว
เออผมเจอรถเกิดผมระเบิดแล้วรถเกิด
นะคุณโกด
friendly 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 friendly
รถเกิดระเบิดเรียบร้อย
มีอีกสองคนอยู่แถวเนี้ย
เดี๋ยวผมจะไปหารถไอ้นี่มัน
ผมหาไม่เจอ
ไอ้รถจรวดมันเริ่มหมั่นไส้ไม่ไหวละ
มันยิงไกลอยู่นะ
รถพังคู่
แป๊บผมว่าผมมีแผนเราตั้งยูรถรถยูซีไปอ้อมหลังเขาเอายิงรถจรวดเขาด้วยจุดห้าศูนย์ดี
เหมือน ธงโดนยัง
ได้นะ
ธงเริ่มโดนแล้วนะ
ไม่ชัวร์เพราะตอนนี้ผมผมฝากสกอร์สี่เขาดูอยู่เขายังไม่แจ้งนะว่าธงไม่ไหวแต่
แต่ทงต้อง
เดี๋ยวเขาน่าจะแจ้ง
ลองถามเขาดูสิคุณ
จะถามให้
ระวังระเบิดผมนะครับ
ขอ rifleman วิ่งอ่ะผมนะผมต้องการระเออกระสุน อ่าไม่ต้องละผมแตก อ่าแถวแถวพุ่มนี้มันมีนอนอยู่นะ มันโคตรมืดแล้วหมอกโคตรเยอะ ตรงฝั่งนี้รถเกิดพังหมดแล้ว
อยู่ในบ้าน
ที่เหลือก็จะเหลือแค่ฟอบฟอบแถวไหนผมไม่รู้
ไม่ก็อยู่ในธงเลยแหละรอบรอบนอกธง
น่าน่าอยู่ที่ผมว่า
น่าจะอยู่ฝั่งรถถังละมั้งฟอบ
เราถอยกลับเราถอยกลับไปธงก่อนหน่อยก็ได้เหมือนเขาบอกว่าธงเหลือครึ่งหลอดมั้ง มันเหลือครึ่งหลอดหรือมันเป็นสีขาวธงโปแลนด์วะผมไม่ชัวร์ว่ะ
ไม่ไม่ไม่มันมันสีขาวๆสีขาวๆเฉย
ไม่ทราบ
อ๋อ อยู่บ้าเลยเขาบอกว่าเหลือครึ่งหลอด
โอ้ยรถถังเยอะนี่
ถ้าธงลงมันจะออกทีแล้ว
ผมเลยตกใจ
ทันแล้วอยู่หน้าหน้านอกบ้านเลย
ที่อยู่ด้วยกันสองคนอ่ะ หน้าซ้ายหน้าซ้ายนอกบ้านกำลังจะเข้าบ้าน ผมอ่านชื่อไม่ได้อ่ะชื่อซ้อน
โถ่เอ้ยวิ่งมาตั้งนานโดนป้างเดียวตาย เซ็ง
Squad สี่สิบสี่
อินัทเชล
น่าจะเหลือแถวรถถังละมั้งจุดเกิดตรงนี้ผมไม่เห็นอะไรแล้ว
อ๋อเจอเจอ จี เอ็ม จี
ไปเลยไปเลยไปเลย
อ่า หลังแหบ
หมอหมอหมอ
อันนี้ พวกคุณเขาอยู่ไหนเนี่ยโอ้ ดาว
อยากแต่คนที่ไม่โดนเตะว่าอ๋อเนี่ยเตะละ
เฮ้ยไม่เห็นจริงดิ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า ทาง ทางค่ายเขาเริ่มบุก
ทางเซาทางเซาผมเจอทหารมาแล้วหมู่หนึ่ง
มีเครื่องบินลงนะระวังนะในจุด
กำลังจะเปลี่ยนแนวแนวรุกใหม่
เขายังลงจรวดใส่พวกคุณอยู่เรื่อยๆปะ
ไม่นะ
ไม่แล้วนะตอนนี้เริ่มไม่แล้ว
เมาส์ผมแบตหมดอ่ะ
โอ้ย
เอา
ชิวๆนะ พักก่อนถ้าเกิดไม่ไหว
โถ่เอ้ย
พระเจ้าช่วยนี่ เอ็ม วัน Carbine
วิ่งมาหาปุ๊บก็หาย
นี่ เอ็ม วัน Carbine หรือ เอ็ม สี่ วะเนี่ย
เอา
เพราะผมเป็นคนชิวๆชิวกาย
ขอบคุณมากครับโค้ชผมไปก่อนนะขอบคุณมากครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับชิวๆครับไว้เจอกันครับพรุ่งนี้ไป
โชคดีครับ
แล้ว
เล่นใหม่ครับไปเล่นกันใหม่
เอ่อ ทำไมมาเร็วจังหรือว่าเปลี่ยนแบตนะ เมาส์หมด เมาส์แบตหมดใช่ไหม
ได้ครับเมาส์แบตหมดเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ
อ๋อ
ไว้เจอกันนะครับพรุ่งนี้ไปเล่นด้วยกันใหม่ครับ
ไว้เจอกันครับ
ได้ครับ
ครับผมถ้าถ้าได้เจอกันนะครับ
รถถัง
เออ
ไอทาง South East อ่ะ
ผมมาทุกวันนะไม่ต้องห่วงเจอทุกวัน
มันดันมาเพียบเลย
อยู่แล้ว
คุณ
แป๊บนะ
คุณดัดเขาแบบรักเกมนี้มาก
รถฉัน
อยู่แล้วครับ
คอมแมนหลุดวะ
อ๋อ
เจอวันนี้เดี๋ยวฉันกลับละ
ผมเจอหมู่หนึ่งมันดันมาทาง South East
แล้วทำไม
เฮ้ยวิ่งไปไกลยังไงใจเย็นนะ
อ่ะแต่ผมเก็บมาแล้วมาแล้วคนหนึ่ง
ถ้าเกิดเกมนี้ออก ดี แอล ซี ราคาสามแสนบาทคุณดัดก็ซื้อ
ดาวดาว
โอ้โห โอ้โหนอนนะนอนสามแสนนี่คือผมขายตัวเกมไม่พอ
ไอ้ God save the king
มีใครอยากนั่งรถยูซีผมไหมรถศูนย์ศูนย์
ฟอบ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 
เอ็มรัก
ฟอบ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 
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวไปหาเด้อ
คุณพังได้ไหมถ้าเกิดพังไม่ได้เดี๋ยวผมไปบึ้มให้
คนคนละบึ้มทำไมแต่ผมยิงดักคน
Infantry South East
อ่าเดี๋ยวผมยิงดัก
one oh five one guy crawling โอ้ย
ยิงดักคน
ศูนย์พันแล้วมั้งนะ
มันอยู่ตรงไหน
ไม่พออาร์ตี้ตรงนั้นคนระวังด้วย
ใช่ใช่มันอยู่ขอบไปเลย แต่ผมบึ้มไม่ทันนะผมต้องเฝ้าขอบ
เดี๋ยวผมไปช่วยรถถังก่อนนะผมจะไปหาพวกคุณ
และที่แดง
มันยากอยู่อะ
แปลว่าเขาอ้อมแล้วนะครับ เดินผ่าน
เดินผ่านมั้ง
น่าจะเดินผ่านเฉยๆแหละ
เดี๋ยวพวกคุณมาเลยเดี๋ยวผมวิ่งตามรถแอร์
เดี๋ยวผมมาบอก
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยปืนมันข่าวบินนี่ก็ดีนะถ้าถ้าได้มุมยิงดีๆอะ ก็เก็บยกทีมได้
ผมมาแล้ว
เดี๋ยวผมวิ่งตามไอ้ รถนี้เขากันรถสะพาย
<laughs> ดาว
อ๋อเรดิโอเขาละ
ขาบินทำไม แรงจังวะ
พังหมดแต่กระสุนผมหมดเหมือนกัน
มีมีตรงเอ่อ South West วิ่งไปขวาผมผมจะลองไปยิงให้
ไปไปไป เราเจอ
สองคน
ผมเดินถ่ายหาเจอฟอบ เจอฟอบ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
รถรถ รถ
ฟอบกับผม
มีรถมารถมา
cover หน่อยนะ cover หน่อยผมผมหยิบพวกอยู่
ตรงไหนตรงไหนรถ
รถ
เอ้ยผมผมว่าจะ
ตรงไหน
เฮ้ยเอ็มจีสี่สอง
ว่าจะเหมือนกันนะ เดี๋ยวคุณเลยเดี๋ยวผมครบให้อาจจะครบไม่ดีนะคุณเข้ามาขุดในเต็นท์เลยก็ได้เดี๋ยวผมอยู่ข้างนอกให้
มี เอ็ม จี สี่สองเนี่ยอยู่ทาง
ใช่ใช่ใช่
ถนนมี
north north east
ถนน กลางถนนมีอะไรไม่รู้ยิงปืนกลไม่หยุดเลย
เสียงเดินเหรอเสียงเดินเสียงเดินเสียงเดิน
เอ็ม จี ซับเผมอยู่จากหนึ่งสองศูนย์
ลง ก็ผมไม่ฟอบนะขอคนเสริม
ตามถนนดินไป
ตรงถนนมีสองคนนะ
คุณทำโดนยิง
ตรงตรงริมฝั่งทั้งสองฝั่งเลยมีสองคน ฝั่งฝั่งทางใต้เป็นไอ้นี่ เอ็ม จี ฝั่งทางเหนือเป็นเอ่อทหารราบอะไรก็ไม่รู้ ใช่ค่ะ
เออแม่งก็ปลาติดแอร์ ผมปาแกมมอนไปไม่แน่ใจว่าตายไปตรงเอ็มจีแต่น่าจะตายแล้วมั้งแกมมอนเลย
เฮ้ยอ๋อตกใจหมด หายไปไหนอะ
เว้ยเว้ยเว้ย
ชนะแล้วชนะแล้ว
โอ้ผมไปไว้เงี้ยเหรอผมว่าหนึ่งนาทีมันก็ใช้เวลากู้เป็นสามสิบวิอะ
เฮ้ย เออก็จริง ต่อติดนิสัยครับติดนิสัยครับถอนรากถอนโคนเออ ฟอบอยู่ไหนวะไอโดไหนวะ
มันไม่น่าเข้ามาตีทันหรอก
เดี๋ยวผมไปหาพวกฮันตรงเอ่อโรงนาก่อนเอ๊ะไร่นะ ทุ่งนาที่มันเป็นกองฟาง
จัดไปเลยครับ ข่าวดีตอนนี้เราได้เล่นนอร์เราได้เล่นอูท่าบีดนะ ได้เวลาโนเป็นเยอรมันกันพวกอเมริกันละ
เยอรมัน โอ้
สนุกเลยตอนนี้ผมบอก
ชิวละผมไม่มีเรียนพรุ่งนี้
เย่
เอ้ยผมมีเรียนเช้าแต่ผมก็ชิลกายครับ
อ๋อ
อ๋อ
เจ็ดวิครับทุกคนเราได้แล้ว
ผมมีเรียนเช้าทุกวันนะคุณแต่ว่าไม่มีเรียนบ่ายเลยสักวัน
ชิลครับปีหนึ่งก็เงี้ย
จี จี
We won
เทอมแรก
จี
gentlemen.
ผมได้ F นะ
ทุกคนทำดีมากครับ good job good job good work everyone.